เลยครับ โอ้ย
กูนั่งอยู่ในในข้างในกูได้ยินแล้ว กูรู้ชะตากรรมแล้ว อืม ไม่ต้องไม่ต้องของเก็บไว้ขายคนอื่นเออพี่ไม่เอาแล้วอ่ะมึงเอาไปแค่นี้ไป กูเตรียมมาให้มึงแล้ว เออเออเอาไปไปอ่ะให้ให้ให้
เออ
แล้วมึงกับกูก็สิ้นสุดกันแค่นี้พอ เมื่อคืนกูก็ไม่เอ้ยเก็บไว้เก็บไว้ไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวรอคนที่เขาได้รางวัลเยอะๆออกมาก่อน
เออ
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ็งเก็บไว้เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าเอาก็ได้อ่ะอ่ะยี่สิบนะอ่า <laughs> เดี๋ยวเนี้ยมึงเก็บไว้ยี่สิบแล้วเดี๋ยวกูเอาร้อยหนึ่งมาให้มึง รอแป๊บหนึ่ง <laughs> สาธุพ่อแก่ใครถอดรางวัลออกขอให้ไม่มีใช้ <laughs> เจอกูมั่งละ หายเมื่อคืนกูโดนไปสองร้อยแล้ว ทำไมละโยมเห็นพระเห็นเจ้าเนี่ยนี่จะยกมือไหว้นั่งขำกันซะแล้วพระไม่ใช่ตลกโยมอ่าเดี๋ยวทำวัดก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน อย่าเพิ่งไปไหนรอแป๊บหนึ่ง
ว้าวเฮ้ย
นะโมนะโมนะโมท่องนะโมนะมันโก้จริงๆ
ท่องนะโมแล้วมันโก้จริงๆ
ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมอย่าทั้งไกลและไกลตื่นตอนเช้าคว้ามอเตอร์ไซค์ปิดมิดไม่สะใจโอ้โห
โอ้โห
ยามาฮ่าซื้อมารุ่นใหม่แล้วบาทใส่ไว้ที่ตะแกรงหน้ามาคนเดียวมันเปลี่ยวระเลยชวนชีมาถือหิ้วปิ่นโต ฉันข้าวเช้าแล้วเข้ากุฏิรออีกหน่อยสิแล้วก็ฉันข้าวเพลซื้อมามาเอาไว้กินตอนเย็นตกดึกใช้เนซื้อเย็นตะโฟ
โอ้โห
นะโมตัสสะภะคะวะโตอิติปิโสภะคะวะพาหุงมุขมะภะวันตุสัพพมังคลา เฮ้เฮ้ อีเมลอนเมลอนเลยอีเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ย โอ้โหอาย
หลวงพ่อ อ้าวมาแล้วเหรอ มาแล้วไง
มาแล้วจ้า
เมื่อคืนก็เจอกันนี่ มึงใช่ไหมเมื่อคืนนะที่หลอกให้กูเสียไปสองร้อยอ่ะ รางวัลเต็มเลยนี่วันเนี้ย
จ้า
ขอถอนสักร้อยได้ไหม อ่า
เอาไปทำอะไร
เด็กมันน่าสงสาร เด็กมันน่าสงสารนะเราเราคิดดูดิเราได้รางวัลมาเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บเราได้เลยเห็นไหม
อ่า
ไอเด็กเนี่ยมันต้องเดินขายเนี่ยกว่ามันจะได้แต่ละบาทน่าสงสารขอถอนสักร้อยแต่ เออ อย่าช้าจี เออนับเนี่ย
นับอยู่ไง
เออเกินก็ไม่เป็นไรหรอก
เมื่อวานน่ะ
อืม
หลวงพ่อเสียไปสองร้อยได้คืนตั้งเยอะ
อ่า
เออผมเห็นข้างหลังผู้หญิงยังสวยเลยเอามาให้ตั้งห้าหกร้อย ผมยังไม่พูดเลย จริง
เออลูกป๊อกก็เห็น
ใช่ไหมลุงก็เห็นใช่ไหม
เห็น
ผมสั้นนะโอ้โห
เฮ้ย
ไม่ใช่ตอนที่ตอนที่ น้องเบลยื่นให้อ่ะแล้วพี่ยืนอยู่น้องเบลบอกโอ้โหพี่เอสอย่างนี้ ใช่ไหม ใช่ไหมครับพูดจิอย่าตะกึกตะกักดิ
ตอนไหนเนี่ย
เฮ้ ยทำเป็นไขสือ อ่ะไปผมสบายใจละ
แต่กูไม่สบายใจเลยตอนเนี้ย มีความรู้สึกว่าไม่น่าเลยที่รับเงินมึงมาเนี่ย
ไปเถอะ
อ่าไอ้ไอ้อ่ะเอาไปไอ้
อ่า
ไอ้ร้อยหนึ่ง
พูดเต็มปากเต็มคำให้ร้อยหนึ่ง
อ่ะทำไมล่ะมันน่าสงสาร
อืม
อ่ะไปร้อยหนึ่งเออเอาไปร้อยหนึ่งอ่ะเอาไป
อืม อืม
เอาไปอย่าทำตัวเป็นคนดีเอาไปเถอะไม่ใช่เงินกู เอาไปเออเออรับไปนะเออโชคดีนะ
ไอ้หนูรางวัลใครริมโน้นนู่น
หลวงพ่อรับรางวัลด้วยโห
รีบไปเลยรีบไปเลย รีบไปเลย
เอาเอ็ดด้วยเหรอ
เออรีบไปเลยรีบไปเลยเดี๋ยวเอ็งกับข้าค่อยคุยกันไปก่อนมึงไปก่อน
ขอบคุณนะครับ
ไปก่อนเลยรางวัลกูมาแล้วไปก่อน
เออ อ่าเออหลวงพี่ให้พรเขาด้วยนะเขาให้รางวัลแล้วต้องให้พร
ไปไปไป ได้ครับโยมได้ครับขอบคุณคุณแม่ครับ
ขอบคุณครับพี่
เมื่อคืนก็ไปวันนี้ก็เจอกันขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ
ไปได้แล้วไง ไป
ครับ
อ่าให้พรให้พรด้วย
ขอบคุณครับ อภิวาทนาที่เลสนุจวยพุทธาปัจจัยรวยจะตารวยวัฒนตัวยอายุวันรวยสุขวยพระรวย
ขอบคุณครับ ครับ
เออโชคดี
ขอบคุณครับ
ไปมัน
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลมอบกับพระเอกน้องเอสและก็ น้องเบลนะครับ
หลวงพ่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับฝั่งนู้นของใครครับเนี่ย
ของเอสครับ
ของใครเออกูก็ไม่ได้หรอกแต่เสือกตาดีเห็นเขา ไม่เป็นไรหรอกช่วยกันช่วยกันขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
ขอให้มั่งขอให้มีคิดสิ่งใดสมความปรารถนาอย่าเจ็บอย่าไข้
ครับ ทำไมอ่ะ
ให้ตายไปเฉยๆนั่นแน่
<laughs> นี่
มันไม่ทรมานดีไงหมายถึงในอนาคต
อ๋อ
ไว้ข้างหน้า
เขาต้องอยู่อย่างนี้แหละให้รางวัลอีกยาวไกล
อยู่ไปนานๆอยู่ไปนาน
หลวงพ่อช่วยผมด้วยผมเดือดร้อนมา
เป็นไรอ่ะ
ผมถูกฟันมาครับ
ถูกฟัน
ใช่
ไหนดูสิโยมซี่ไหนเนี่ย
คนละฟันแล้ว
ฟันอะไรอะน่ะ
ฟันหลังครับ
มีเลือดไหม
มีครับ
ครั้งแรกก็อย่างนี้แหละเลือดจะซิบซิบแต่ครั้งต่อไปมันก็ไม่มีเลือดแล้วมันก็จะโล่งเองอะโยม
แต่มันเก่งมากเลยมันฟันหลังผม
ฟันหลังด้วย
ใช่
อันนี้จัดเล่นท่ายาก ฟันหลังข้างหน้ามีไม่ฟันฟันข้างหลัง
มันฟันผมทั้งสองครั้ง
สองที
ใช่
จันไรเบิ้ลซะด้วย
หลวงพ่อ
ฟันตั้งสองทีไม่ตาเหลืองไม่หมดแล้วมั้งป่านนี้
คุยเรื่องอะไรเนี่ย
เรื่องอะไรอ่ะ
มีดฟันเนี่ย
ก็มีดฟันไง
หลวงพ่อหมกมุ่นปะเนี่ย
โอ้ยไม่มีหรอกอาตมาตัดแล้วทางโลกหันมาพึ่งทางกามอย่างเดียวตอนเนี้ย
ทางธรรม
เออทางธรรมแม่
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ย
หลวงพ่อสำรวมหน่อยสิอ้อ
เฮ้ย
เออ โอ้ยไม่ไม่น่าเชื่อร้อยหนึ่งมึงลงทุนขนาดนี้
ครับ
<laughs> ถึงว่าพักนี้ เออเอาเอา
ครับ
ขอบคุณครับ
ว่างงนะตั้งแต่เล่นลิเกมาพักหลังเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เขาให้กูบูชาอะไรเนี่ย โอ้น้ำประเด็น
เขาบอกว่าให้แบบแล้วร่ำรวย
กลัวลูกกูจะเอาไปเล่นนะที
ไม่ไม่เล่นหรอกหลวงพ่อ
ฮะ
ผมขอถามอะไรหน่อยครับ
เรื่องอะไร
ผมน่ะถูกฟันมา
อืม
แล้วหน้าหลวงพ่อไปถูกอะไรมายาวขนาดนั้นฮะ
เนี่ย
ใช่
ไงพูดแล้วโมโห
โมโหยังไง
ผมไม่ยอมคนอยู่แล้วมีเรื่องกับพระลูกวัดอะเด็
จริงปะเนี่ย
ต่อยกันเลย
โอ้โหเป็นพระเป็นเจ้ามันมีเรื่องกันไม่ได้นะ
ถ้ามันไม่สุดใจจริงๆมันไม่ทำแบบนี้หรอกต่อยกันเลยมีเรื่องกัน
แสดงว่าต้องเป็นเรื่องใหญ่โต
เอาใหญ่โตอยู่แล้ว
ไอ้ลูกวัดคนนั้นขโมยเงินพระป่า
ไม่เคย
ทำผิดศีลในวัด
ไม่ใช่
แล้วมันเรื่องอะไรครับ
แย่งไข่พะโล้กัน
ทำไม
ดูที่นั่นกูเป็นเจ้าวาดให้กูซดน้ำมันจะกินไข่ต่อยกันเลย ลืมลำลืมลำ
เพื่อแย่งไข่พะโล้
เออ มีอะไรช่วยเหลือ
ไปช่วยผมแล้ว
เอาอะไร
ผมเดือดร้อนมาผมจะพึ่งได้ทางไหนอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
ก็อยากจะมีที่พึ่งเนี่ยพึ่งใครได้มั่ง
อันนี้ไงพระนี่ไง
โหเป็นพระมันดียังไงอ่ะผมถามหน่อย
อ่ะเป็นพระดีนะ
แล้วหลวงพ่อมาบวชทำไมอ่ะ
อันนี้จะเล่าให้ฟังเป็นพระเนี่ยดีเชื่อผมพระเนี่ยไม่มีวันตาย
พระไม่มีวันตาย
ไม่มีวันตาย
มันมีแต่อะไรอ่ะ
มรณภาพ บวชดีกว่าเองไม่ตายเองมรณะอย่างเดียว
ไม่เอาเราไม่บวชหรอกบวชมันดียังไงเราบอกผมดิ
บ้านผมเนี่ยคนรวย
อ่ะ
พ่อกับแม่ผมมีทรัพย์สินเยอะรถไม่รู้กี่คันไปกี่คันบ้านไม่รู้กี่หลังไปกี่หลัง
อ่ะ อืม
นาเนี่ยไม่รู้กี่ไร่ไปกี่ไร่เอามากองรวมกันไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
โอ้โห
จริงๆนี่รวยแบบพุทธอย่างก็จะภาพงานนี้เลยรวยมาก
สุดยอด
ผมลูกคนเดียวพ่อแม่ตายไปสมบัติต้องเป็นของเรา
อืม
อยู่มาไม่นานพ่อกับแม่มีน้องขึ้นมาเฮ้
เออ
ไอ้น้องคนนี้ต้องมาแย่งสมบัติฉันแน่ฉันก็เลยวางแผนเลยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแม่นอนหลับจะเอายาเบื่อหนูพวกไซยาไนด์พวกอะไรพวกเนี้ย
ถูก ยังไง อ่า
ทาที่หัวนมแม่ไอ้น้องดูดยังไงก็ตายสมบัติเป็นของเรา
โอ้โห ถูก
พอแม่หลับเท่านั้นแหละกูก็ทาไว้ที่หัวนมแม่เลย
อ่า
ตกตีสองปั๊บแม่ร้องช่วยแม่ด้วยช่วยแม่ด้วย
ไอ้น้องคนนั้นเอาเขาแล้ว
พ่อตาย พ่อตาย เดี๋ยวพ่อพ่อกูตายอยู่ท่าเนี้ย มือยังคาอกแม่อยู่เลย
เลยมาบวชทดแทนพระคุณพ่อ
พูดดิพ่อ
โอ้อันตรายนะน้องเอ้ยแล้วพักนี้ผู้หญิงมาป้วนเปี้ยนกับมึงเยอะด้วย
ไม่เอาดิไม่พูด ตาย
แล้วพูดความจริงด้วยนะ
ไม่พอแล้ว
แล้วมึงกำลังดังอ่ะ
ไม่แต่เนยเมียดูไรอยู่ โอ้
อันนี้พูดจริงๆไม่เป็นไรหรอกความจริงหนีจริงไม่ได้
ย ออกจากวัดกูไป
เออยังไงเองก็ไม่ต้องห่วงหรอกยังไงผมก็เป็นที่พึ่งให้หลวงพ่อ หลวงพ่อมีผู้หญิงก็ไม่เป็นไรแต่ผมเตือนไว้เพื่อให้ระวังตัวกลับไปบ้านดูดีๆก่อนจะนอนก่อนจะนอนเช็คให้ดีว่าเขาทาไว้หรือเปล่าถ้าเขาทาหลวงพ่อไปพลาดดูดแล้วหลวงพ่อตายเลยนะ
แก้วเหรอ
เออ
ทุกวันนี้ก็จะฆ่ากูอยู่แล้ว
ยังไง
กลับไปกูนอนหลับตาเดียวทุกวันนะทุกวันเนี้ย
หลับตาเดียวมันหลับยังไง
อันไหนหลับไง เดี๋ยวพอตานี้ง่วงปั๊บค่อยหลีตานี้แล้วเปิดตานี้
อ่า
กลัวเมียจะแทงอะดิ
เออ
ตอนแรกมันก็ไม่มีปัญหาเลยหรอกผัวเมียอยู่ด้วยกันมาลูกสองคนแล้วรักกันดี
อ่า
จะมามีเรื่องกันพักหลังนี่แหละตั้งแต่เจอพวกมึงนี่แน่ มันก็จะฆ่าไงกูก็กลัวไง
เออ
เออทีนี้เราก็นอนหลับตาด้วยทะเลาะบ่อยเว้ยกลัวเมียจะทาแล้วไปที่หัวนมมาเด็กกลัวจะตาย
อืม อืม อันตราย
วันนั้นทะเลาะกันแก้วเข้าห้องน้ำเราเดินไปแอบดู
เออ
มันเอาอะไรก็ไม่รู้แม่ทาที่หัวนม
เออ
ไอเราไหวตัวทันอีเมียใจยักษ์ไม่รักผัวมันจะฆ่าเรา
เออ
กูออกมากูเอายานอนหลับทาไว้ที่ของกูมั่งอีแก้วออกมาดูดหลับเลย
ทาไว้ที่อะไร
นี่
นิ้วโป้ง
นิ้วโป้ง
ไปดีกว่า
อืม
ฝากเด็กไว้ให้หลวงพ่อเลี้ยงหน่อย
อืม
แหวนเวลาเด็กโตให้เด็กใส่แหวน
อืม
หลวงพ่อเคืองอะไรผมเนี่ย
ไม่ได้เครื่องการแสดง
การแสดงแล้วมาจ้องหน้าผมทำไม
ถ้าพรุ่งนี้ไม่เห็นผมที่โรงลิเกให้คิดซะว่ากูตายแล้ว
ไม่ตายหรอก
ไม่ตายแค่สิบสิบ
ไม่ตายหรอก
อืม
เดี๋ยวผมมาช่วย
ไม่ตายหรอก ไปเถอะไป
ผมต้องไปแล้วนะ
อย่าเจอกันเลย
ผมรักหลวงพ่อนะ
กูเกลียดมึงมากเลย อย่าเจอกันเลย
หลวงพ่อครับ
ครับ
ผมต้องไปก่อน
โชคดี
แหวนที่เด็กเวลาเด็กโตให้เด็กใส่แหวนเผื่อผมไปเจอในภายภาคหน้าผมได้จำเด็กได้
อืม อ่ะ
อย่าเอาแหวนผมไปให้ใคร
อ่าไม่มา
เออไปนะ
ลงนะ
นกอะไรอีกเนี่ย
เที่ยว
ใหม่ๆทุกวันเลยเอา
เที่ยวแม่ก็อ้าวทำไมเมื่อกี้คุณยังให้พรผมเลยผมไม่ให้พรคุณไง
เอามา
นาเซียนาเมียนาเตียเมียโนมาก็ซัวมาเตียเมียมาสาม ท่องตามนะ
ฮะ อ่ะโอ้โหท่องตามด้วย
นะหะ
นะหะ
นะหาย
นะหาย
นะตายโหง ท่องตาม
เออผมมาคนเดียวนะ
เอ้ยอันนี้คือมันเป็นคาถาทุ่งกระทุ้งไง
อ่า
นะตายโหง
นะตายโหง
นะหลง
นะหลง
นะหลำ
นะหลำ
ตกน้ำน้ำก็ไหล
ตกน้ำน้ำก็ไหล
ตกไฟไฟก็ไหม้ชิบหายเลย เอาเอา
ไม่ต้องเอาได้ไหมคาถาเนี้ย
เอาไม่เอาก็ได้อะเออเจ้าดี
เออ ไปนะ
อ่าเจ้าดีนะ แต่ก็
อันนี้เนี่ยคาถาจบแล้วเหรอเนี่ย
จบแล้วเอาแค่นี้พอ
มึงไม่นึกมึงจะเล่นอะไรมึงก็เล่นน่ะ
นึกดิใจไม่ดีเลยนึกไปกูกลับไปกูจะได้นอนบ้างคืนนี้
ไม่หรอกเต็มที่ก็เคยเมียแทง
เออมึงอะไม่เป็นไรแต่กูอะเป็นไง
ก็หยุดดิมันก็หยุดดิเอา
กูหยุดอะไรอ่ะ
ก็ผู้หญิงมาข้างหลังเอาทำไมอ่ะ
น้องมันเอาข้าวมาส่ง
ไม่น้องเนื้ออะไรน้องอะไรเบล
มึงเอาลูกมึงคืนไป
เออ
มึงเอาลูกมึงคืนไป
โอ้พ่อหลวงพ่อ
แล้วมึงให้ใครเลี้ยงก็ได้ไป
หลวงพ่อครับผมขอโทษ
ยังไง
ฝากไว้หน่อยผมไปไม่รอด
เออ
อารมณ์สูงนะพักเนี้ย นะอารมณ์สูงจังเลยนะ ตั้งแต่โลกโซเชียลดังเลยนะ
ไม่เล่นแล้ว
เอะอะเอะอะไลฟ์สดเดี๋ยวมึงเนี้ยเดี๋ยวนะ
เอากูไลฟ์ดิกูได้ของขวัญเนี่ย
ไปนะครับ
มึงเอาลูกมึงคืนไปไป
หลวง หลวงพ่อมันโถเสียเวลาเนี่ย
มึงขัดใจกูอ่ะ
ขอโทษเราเล่น
เออโชคดีโชคดี
ไปนะ
อืมโชคดีเดี๋ยวจะเลี้ยงดูให้อย่างดีเลย
จ้า
มึงรู้ไหมว่าพ่อมึงกวนต้นตีนกู
ส่วนทางด้านศรีวิกา วิ่งหนีเข้ามาภายในวัด
เจ้าพี่นะเจ้าพี่ ดูสิเนี่ยวิ่งหนีดับเลยโอ้ย ปวดท้อง ที่นี่ที่ไหนเนี่ยอุ้ย วัด ที่ไหนมีวัด ก็ต้องมีพระ ขอความช่วยเหลือก่อนดีกว่าโอ้ยปวดท้อง พระ
ฝันแตกซะมั้ง โอ้ย ชื่อไม่ให้เรียกตั้งเยอะแยะหลวงพ่อหลวงพ่อก็เรียกไปเด็ดเรียกซะชื่อจริงเลยเรียกพระ มาโยม